ก็สวัสดีพี่ๆชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พากันมาชม พระนะครับ หลายเกจินะครับ หลายจังหวัดหลายที่กันเลยนะครับ วันนี้มีทั้งเนื้อ โลหะเนื้อผงเนื้อดินนะครับนี่หลาก หลากหลายที่เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพระเครื่องของผมก็สามารถแอดไลน์บน คิว อาร์ Code ตอนต้นคลิปได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็ชิ้นแรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับเขาแบ่งมาให้นะครับเพราะเห็นว่าช่องเรานี่ อ่า พี่พี เอฟ ซี ชอบท่ามะไฟกันเยอะนะครับ วันนี้ก็เอามาลงกันนะครับ ขอขอแบ่งเข้ามานะครับ องค์นี้ นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะให้กำไรผมก็ทักมาได้เลยนะครับ บอกว่าเห็นช่องเรา นะครับ เอามาแล้วพี่ๆ เอฟ ซี ชอบถามถึงกันบ่อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจีวรถี่หรือจีวรห่างนะครับ แต่เป็นน่าจะพิมพ์ใหญ่นะครับที่แบบนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับ สามารถ ถ้าชอบแล้วก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ นี่องค์แรกของเรานะครับหลวงพ่อเงินวัด ท่ามะไฟนะครับ ชิ้นต่อมาชิ้นที่สองเป็นนางพญากุทับข้าวนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ โอ้โหดูนะครับบึกๆนะครับ แบบดิน อะไรนะ สุดยอด ความเก่านี้ไม่แพ้ องค์ไหนเลยนะครับ อันนี้เป็นกุทับข้าวนะครับ ลองเสิร์ชข้อมูล กันดูได้เลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ก็ทำการบ้านมานิดนึงนะครับ ก็ เสิร์ชดูที่ไปที่มานะครับ นางพญากรุทับข้าวนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ พระ สไตล์ผมนะครับ มือใหม่หัดส่องก็ จะอุดหนุนก็ทักมาได้เลยนะครับ อยากดูรูปมุมมุมไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ ชิ้นต่อมาชิ้นที่สามนะครับ เป็น พระ เนื้อดินนะครับ เก่า อันนี้ที่ลองหาข้อมูลดูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะครับ เป็นเก่า ไม่ทราบที่นะ เป็นพระนั่งสมาธินะครับ บนดอกบัวนะครับ นี่เก่าๆ ไปชมไปส่องเนื้อกันได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ อยากดูรูปทักทักมาได้เลยนะครับ ทักในไลน์นะครับ <coughs> ก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ทักมาถามราคาในทางใต้คอมเมนต์นะผมก็ แหมผมบางองค์ผมก็ไม่สามารถบอกราคาได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นลูกอมเมกสิทธิ์นะครับ แบบนะพอดีมดกัดนะ นี่ลูกอมเมกสิทธิ์นะครับ ก็ไม่ต้องบอกว่าที่ไหนนะเพราะว่าเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกอมเมกสิทธิ์นะครับมีที่เดียวนะครับ ที่ดังๆนะครับเราก็ต้องตีเข้าที่ดัง เมกสิทธิ์เมกสิทธิ์อยากดูรูปมุมไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็พยายามกิ้งให้ดูทั่วรูปเลยนะครับ วันนี้ก็มีมากันเยอะอยู่เหมือนกันนะสิบสองชิ้นด้วยกันนะครับ มีพระทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาเก่าๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะอุดหนุนทักมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็บอกตรงนะครับว่า อ่า อ่า ลูกค้าอุดหนุนน้อยลงนะครับ ช่วงนี้รายได้ผมก็ตกนะครับ ใครที่จะสนับสนุนนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้พี่ๆฟังเหมือนกัน เพราะพระไม่รู้ที่นี่ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงให้พี่ๆกันนะครับ นี่แต่เอามาให้ชมมาให้ดูความเก่าจะได้เห็นกันนะครับ ชิ้นต่อมาชิ้นที่หกหรือเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเอาลงยังเนี่ย นี่พระสมเด็จเก่าๆบางทีผมก็ขายไม่รู้พิมพ์ไม่รู้วัดจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านใดที่ซื้อไปแล้วอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะได้ฟุกจากผมไปก็ได้นะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ พระเรื่องพระสมเด็จพระเนื้อผงอะไรแบบนี้นะครับ อยากดูรูปมุมไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแน่นๆนะครับ จับนี้ก็ ชอบเลยนะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ไม่กี่แสนนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ ผมผมพูดเล่นนะครับ เปิดไว้หลักพันนะครับ เปิดหลักแสนเดี๋ยวพี่ๆกำลัง ไม่ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะ อันนี้ก็มีแบบ มีเป็น อะไรเนี่ย เป็นพลอยหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ย เป็นแก้วเป็นอะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ขอแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมานะครับ ก็ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ใครที่จะสนับสนุนผมนะครับ ก่อนปีใหม่ก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่กันแล้วพี่ๆอาจจะเก็บเงินกันนะครับ ก็เลย ยังเงียบๆนะครับ ผมก็เก็บเงินเหมือนกันนะครับ ช่วงปีใหม่ก็ มีเงินมา กินขนมกันนะครับ นี่พระสมเด็จนะครับ องค์นี้หน้าสึกหน้าเลื่อมแต่แน่นนะจับจับแล้วแบบ ใครที่ชอบเนื้อแบบนี้นะครับ ดูคราบเก่าดูอะไรนะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าดูในกล้องเนี่ยกับในองค์จริงนี่จะ แม้องค์จริงเขาจะแบบสีไม่ ไม่ซีดขนาดนี้องค์จริงสีเขาจะสดกว่านี้นะครับ นี่ดูแบบซีดๆไปนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะไฟหรือหรือเปล่านะครับ ถ้าจับแล้วจะชอบนะครับ องค์นี้นี่ต้องลองมาจับดู นะครับ ต่อมาเป็น อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรที่ว่าเป็นตะกรุดในตลับนี้ มีทั้งหมดกี่ดอกนะครับ เดี๋ยวเรามานับดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกนะครับ ผมไม่ได้แน่ใจว่าเขาตีที่ไหนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับ ดูสายสิญจน์ดูอะไรเชือก อ่าครับเชือกเก่าๆ ท่านใดที่ชอบหรือรู้ที่ก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ก็ไปไวนิดนึงนะครับ อันไหนที่ เคยมาลงซ้ำแล้วผมก็จะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่ๆน่าจะเคยเห็นกันแล้ว นี่ก็เป็นพระที่ไหนไม่ทราบนะ เป็นเก่าไม่รู้ที่แล้วกันนะ เป็นเนื้อ โอ้โห สุดยอด ผมเคยมี พิมพ์ประมาณนี้นี่ หลายชิ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นพระปิดตา นะครับ เนี่ยประมาณ อาจจะยุคเดียวกันหรือเปล่านะครับเนี่ยแบบนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ อยากดูรูปองค์ไหนมุมไหนนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วสนใจในพระเครื่องของผมนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ลองทักมาได้นะครับ ใน ไอ ดี ไลน์ ที่ผมขึ้นมาให้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ นี่นี่ก็หลวงปู่ศุขเหมือนเดิมนะครับ เราเอามาให้ดูกันบ่อยมากนะครับ สองชิ้นไม่ตัด นะครับ หรือผมจะไปเลื่อยหั่น แบ่งครึ่งขายรายองค์นะครับ อันนี้ก็มาลงนานแล้วพี่ๆคงจะเบื่อกันละ นะครับ ต่อมาเป็นเขาเรียกว่าเสือหรือเปล่านะครับนี่ อันนี้ก็เคยได้มานานเหมือนกันแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอะไรยังไง นะครับ เห็นว่าแปลกๆนะ ชอบชอบดีนะก็เลย ซื้อมานะครับ ไม่แพงนะครับชิ้นนี้ ถ้าใดที่ชอบทักมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบ ไม่ว่าจะองค์ไหนชิ้นไหนทักมาสอบถามราคากันก่อนได้นะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ แต่ละชิ้นสำหรับ เอฟ ซี เรานะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ